ขยายโอกาสทางการศึกษา พัฒนาเทคโนโลยี ร่วมใจเครือข่าย ส่งเสริมสิ่งแวดล้อม บริการสู่ประชาชน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปัญจรัตน์ชยพันธ์ ครูกศนตำบลหัวทะเล ขออนุญาตรายงานผลการดำเนินงาน ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลการดำเนินงานดังต่อไปนี้ค่ะ
รับผิดชอบการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับประถมศึกษา จำนวน หนึ่ง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สิบเอ็ด คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน สามสิบเอ็ด คน รวมทั้งสิ้น สี่สิบสาม คน ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ร้อยละของผู้เข้าสอบ เอ็น เน็ต คิดเป็นร้อยละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบพบกลุ่ม ออนไลน์ ออนไซต์ ออนแฮนด์ และรูปแบบอื่นๆตามมาตรการการป้องกันการแพร่เชื้อระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบล ได้มีการดำเนินการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล และข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการจัดทำแผน กศน.ตำบลหัวทะเล ศูนย์การเรียนชุมชนบ้านพะไล โดยการนำคณะกรรมการ กศน.ตำบล กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกอบต.ปราชญ์ชาวบ้าน และประชาชนทั่วไปร่วมให้ข้อมูล เช่น แผนการใช้จ่ายงบประมาณ การจัดทำแผนจุลภาค ไมโครแพลนนิ่ง ซึ่งมีการวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา และความต้องการจำเป็น โดยใช้กระบวนการวิเคราะห์สภาพขององค์กร ณ ปัจจุบัน เพื่อค้นหาจุดแข็ง จุดด้อย โอกาส และอุปสรรคที่เกิดขึ้นกับทั้งภายในและภายนอก เพื่อนำไปวิเคราะห์และหาวิธีพัฒนาหรือแก้ไขปัญหาที่มีอยู่ จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมาย มีการรายงานผลการปฏิบัติงานผ่านระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ดังต่อไปนี้ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กลุ่มเป้าหมายจำนวน สาม คน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กลุ่มเป้าหมายจำนวน หนึ่ง คน การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จำนวน หนึ่ง คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบกลุ่มสนใจ กลุ่มเป้าหมายจำนวน สาม คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบชั้นเรียน กลุ่มเป้าหมายจำนวน ห้า คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ กลุ่มเป้าหมายจำนวน หนึ่ง คน โครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาการสมรรถภาพทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุ กลุ่มเป้าหมายจำนวน สิบ คน จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ณ แหล่งเรียนรู้ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ หก ตำบลหัวทะเล จำนวน สามสิบ คน กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้พันไม้ในพื้นที่ ณ สวนสุขภาพชุมชนบ้านพะไล จำนวน สามสิบ คน กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้การใช้แหล่งเรียนรู้ออนไลน์ ณ เว็บไซต์ เฟซบุ๊ก กศน.ตำบล ห้องเรียนออนไลน์ กศน.ตำบลหัวทะเล จำนวน หนึ่งร้อย คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านจิตอาสา กศน.ณ วัดบ้านพะไล จำนวน สี่สิบ คน รวมทั้งสิ้น สองร้อย คน มีการจัดกิจกรรม โครงการ ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย ส่งเสริมสนับสนุนทรัพยากร เช่น อาคาร วัสดุอุปกรณ์ รวมถึงวิทยากรในด้านความชำนาญ เพื่อให้การดำเนินงาน การจัดกิจกรรมโครงการสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ได้มีการจัดประชุมคณะกรรมการกศน.ตำบลหัวทะเล หน่วยงานภาคีเครือข่าย เพื่อใช้ในการวางแผนการดำเนินงาน การปฏิบัติงาน และมีการรายงานผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง นโยบายเร่งด่วน หรืออื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ประสานงานการจัดกิจกรรมโครงการในพื้นที่รับผิดชอบ เข้าร่วมกิจกรรมโครงการเพื่อพัฒนาศักยภาพในการปฏิบัติงาน เป็นผู้รวบรวมและเป็นคณะทำงาน การจัดทำคู่มือการดำเนินงานสถานศึกษาพอเพียง เพื่อยกระดับให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา เป็นวิทยากรให้ความรู้การประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา เป็นผู้รวบรวมและเป็นคณะทำงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และได้รับมอบหมายให้เป็นพิธีกรในงานพิธีการต่างๆ ตลอดจนการต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ได้นำนโยบายการดำเนินงานของกระทรวงศึกษาธิการ สู่การปฏิบัติ นโยบายพาน้องกลับมาเรียน กลุ่มเป้าหมายจำนวน หนึ่ง คน นโยบายสคสส่งความสุขกระทรวงศึกษาธิการ กลุ่มเป้าหมายจำนวน ยี่สิบ คน ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่เป็น Best Practice การขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายกศน โดยเป็นคณะดำเนินงาน การจัดทำชุดการเรียนรู้ การทำคู่มือฐานการเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล ให้กับนักศึกษาและประชาชนได้เรียนรู้ ตลอดจนการรับคณะศึกษาดูงาน จากหน่วยงานและภาคีเครือข่าย เป็นวิทยากรในการบรรยายให้ความรู้ในฐานการเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล ได้ทำการสำรวจและจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อนำผลการวิจัยมาพัฒนาในการแก้ปัญหาในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่เชื้อระบาดของโรคโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ในการจัดทำช่องทางในการบริการสื่อและข้อมูลการติดตามผู้เรียน เป็นการสร้าง Google Site ในการให้บริการเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และติดตามผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทำให้เพิ่มร้อยละในการเข้าสอบและเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้นจากภาคเรียนที่ผ่านมา